ข่าวต่อไปนี้ชาวบ้านเขามีคำถามคำถามหนึ่งก็คือในช่วงเวลาแบบนี้ คือยังมีพระออกมาเรี่ยรายซองผ้าป่าอีกหรือแล้วถ้าไม่ใส่ซองอ่ะ ท่านปฏิบัติแบบนี้ได้จริงๆหรือ
หนูไม่รู้ว่าของอยู่ไหน ซองอะไรอะคะ ไม่เห็นแม่ได้บอกเลยค่ะ อะไรนะ ไม่มีใครได้บอกไว้ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่ร้านของคุณนี้เป็นเจ้าของคลิปด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆร้อนๆวันนี้เธอบอกว่าเธอขายของอยู่ที่หน้าร้านในพื้นที่จังหวัดชุมพรมีพระรูปหนึ่งเดินเข้ามาแล้วบอกว่ามาเก็บซองเธอถามว่าซองอะไรพระก็บอกว่าซองผ้าป่าที่เอามาฝากแม่ไว้ซึ่งเธอก็บอกพระท่านไปบอกว่าไม่มีใครบอกอะไรไว้เลยหลังจากนั้นก็ได้ยินแบบนั้นแหละครับพระสงฆ์รูปนี้นะฮะเกิดมีอาการหงุดหงิดนะครับแล้วก็พูดออกมาว่าแค่เอาตังใส่ซองให้พระก็จบแล้ว จากนั้นก็เดินไปที่รถนะครับแล้วก็หยิบซองมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าไอ้ซองเนี่ยมันเป็นซองแบบนี้ เธอให้ข้อมูลอีกนะครับบอกว่าพระที่อ้างว่าฝากซองผ้าป่าไว้กับแม่เนี่ยคือนะฮะ คือแม่ของเธอเนี่ยอยู่ต่างอำเภอไม่ได้อยู่ร้านประกอบกับที่ผ่านมาร้านค้าแถวนี้ก็โดนลักษณะนี้มานะครับเธอมั่นใจว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพครับ
หนูก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านไปผู้ใหญ่ก็มาดูทันทีผู้ใหญ่มาไม่ทันตอนที่เขาอยู่แต่ว่าผู้ใหญ่มาตามหลังมาหนูก็เอาซองให้ผู้ใหญ่ดูผู้ใหญ่บอกว่าไม่น่าจะใช่พระแล้วแหละเพราะว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้เขามีคำสั่งห้ามแล้วก็ที่วันช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาด้วยพระจะไม่ออกจากวัด จะไม่มีกิจกรรมอะไรแบบนี้เลยแล้วก็สถานการณ์โควิดแบบนี้หนูคิดว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วย